ครับสวัสดีครับ วันนี้วันเลือกตั้ง กลับจากเลือกตั้งแล้วก็เลยมาทำ จุลินทรีย์นมสดครับผม พอดีมีนมสด มันจะหมดแล้วก็เลยต้องมาทำใหม่หน่อยครับผม เอ่อก็มีตัว ที่จะมาทำก็คือ นะครับผม นมเปรี้ยวครับยี่ห้อไหนได้หมดครับผม หนึ่งขวดครับผม แต่คนนี้จะมาเพิ่มประสิทธิภาพของมันก็คือจะ ใส่ไข่ ใส่ไข่ไปด้วยครับผม หนึ่งฟอง แล้วก็ผงชูรสครับผม เรียกตามยี่ห้อเลยครับอันไหนง่ายหาได้ง่ายๆเอาเลยครับผมไม่ว่ากัน แล้วก็น้ำตาลทรายครับผม ส่วนจะใช้ก็คือ นมห้าลิตรนี่ผมจะใช้น้ำตาลทรายนี่ก็ เอาหกช้อนโต๊ะนะครับผมหกช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงชูรสนี่ก็จะใช้แค่ สี่ช้อนโต๊ะครับผม อ่าแล้วก็นี่หนึ่งขวด แล้วก็ไข่หนึ่งฟองครับผมอากุย เริ่มทำเลยครับผม เอาของแห้งใส่ก่อนครับ น้ำตาลทรายแดง ถ้าไม่มีน้ำตาลทรายแดงก็น้ำตาลทรายขาวก็ได้ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอเค แล้วก็ผงชูรสครับผม สองช้อนครับผม หนึ่ง กุ๊กกุ๊กสอง ไหนหิวข้าวบ่ไหนพ่อยังไม่ได้เอาข้าวให้เลย อ่าเดี๋ยวเอาให้นะ ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็นี้ใส่ ใส่นมเปรี้ยวครับผม ใส่ไปเลยครับหนึ่งขวดครับผม ไข่หนึ่งฟองครับผมใส่ไปเลย โอ้หลังจากนั้นก็เขย่าครับผม เขย่าเลยครับ ให้น้ำตาลทรายละลาย จะทิ้งไว้ประมาณสามวันครับ ได้ผล ได้ใช้ครับผม นี่ก็ใช้เนี่ยนม ฮอร์โมนนมสดครับที่สวยงามอยู่ด้านเนี่ยครับผม ผักเผือกอะไรงามเหมือนกันครับเนี่ย